สวัสดีทุกๆคนค่ะ วันนี้แพรมีเทคนิคดีๆในการทำภาพลายน้ำจากแอปที่ชื่อว่า PhotoRoom มาฝากนะคะ ก่อนอื่นทุกคนโหลด PhotoRoom มาก่อนนะคะ แล้วเข้าไปหน้าแรก เริ่มต้นจากภาพถ่ายเห็นไหมคะ แพรวงกลมไว้ แล้วเราก็ไปเลือกรูปที่เราต้องการนะคะ ในส่วนตัวของแพรเองแพรเอารูปนี้ไว้ก่อนละกัน อยากจะได้มาใส่ตรงหน้า Facebook แล้วก็อันที่สองนะคะ เลือกไปตรงที่เราเลื่อนไปตรงที่คลาสสิกนะคะ มันก็จะมีเป็นช่องตารางเนี่ยค่ะ มันจะมีหลายๆแบบนะคะ เราก็เลือกตัวที่เป็นแบบช่องตาราง เขาเรียกตารางอะไรอะไม่รู้ <laughs> แล้วก็เลือกตรงนี้นะคะ พอเสร็จปั๊บเราไปกดบันทึกด้านบน อันนี้หน้าจอมันอาจจะไม่เต็มเท่าไหร่นะทุกคน แล้วก็บันทึกไปนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าอยู่ในตรงที่เป็นอัลบั้มภาพของเราเนาะ ถ้ามันเป็นลายน้ำแล้วเวลาเราคลิกเข้าไปมันก็จะเป็นสีดำแบบนี้ เราก็สามารถเอาไปตกแต่งภาพอยู่ใน Facebook นะคะ หน้า Facebook เวลาที่เราอยากจะโพสต์อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวอันนี้เป็นส่วนตัวของแพรเองนะคะ แพรจะเข้าไปที่ตรงภาพที่แพรต้องการจะเลือกนะคะ อันนี้สมมติว่าเป็นรีวิวของลูกค้าแล้วกันนะคะ แล้วเราก็ไปคลิกตรงข้างบนนะคะ ที่มันเป็นรูปรูปภาพเหมือนสติกเกอร์เห็นไหม แล้วก็ใส่ภาพติดตัดแปะเข้าไปนะคะ ติดแปะเข้าไป อันนี้ก็เป็นภาพที่แพรแต่งมาเมื่อกี้เนาะ นี่เราก็จัดรูปแบบตามที่เราต้องการเลยนะคะ เห็นไหมว่ามันจะเป็นวิธีง่ายๆที่เราสามารถแบบตัดต่อได้บนหน้าฟีด Facebook ของเราเลยนะคะ อันนี้มันก็ง่ายสะดวกมากๆ เพื่อที่ว่าเราจะสามารถทำให้แบบลูกเล่นหรือว่าการที่เราทำรีวิวให้กับลูกค้าเนี่ยมันมีอะไรที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ เราก็สามารถทำไว้ง่ายๆ แล้วที่สำคัญภาพนี้ก็สามารถใช้งานได้ตลอดเลยนะทุกคน อันนี้นะคะแพรก็จะมีรูปภาพแบบอื่นนะคะ อาจจะเป็นภาพที่เราแพ็คของหรือว่าภาพกล่องของของเรานะคะ เอาไปเชื่อมตรงนี้ก็ได้ แล้วที่สำคัญเราก็ใส่ตัวหนังสือใส่อะไรเข้าไป เพื่อให้เป็นเขาเรียกว่าอะไร เพื่อให้ภาพของเรามันดูเด่นชัดมากขึ้นนะคะ อันนี้แพรอยากแนะนำว่าทุกคนแบบไม่ต้องแบบก๊อปภาพก๊อปภาพอะไรวาง อันนี้ดีมาก แต่ว่ามันจะทำให้ Facebook อ่ะ พี่มาร์คเขาจะปิดการมองเห็นของเรานะคะ เราสามารถไปแต่งเติมเป็นใส่สติกเกอร์ หรือว่าแต่งภาพเองได้ เพิ่มรูปของเราเข้าไปก็ได้ด้วย นี่ โอเค นี่เสร็จแล้วค่ะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ แพทฝากกดหัวใจกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ